ในรุ่นที่ในรุ่น Yamaha N-Max ครับ รางวัลที่สามครับชนะเลิศอันดับสามได้แก่รถหมายเลข รถหมายเลขหกครับเรียนเชิญด้วยครับอันดับสามครับ รถหมายเลขหกได้อันดับสามครับ
อ่านะคะรถหมายเลขหกค่ะ
แล้วก็รองชนะเลิศ อ๋อโอเคต้องประกาศชื่อ
<laughs> แม่
หายใจลึกๆตื่นเต้นกับไมค์ดับ
อย่าอย่าอย่าตื่นเต้นสิอย่าตื่นเต้นอ่า
ขออนุญาตเรียนเชิญครับผู้จัดการอาวุโสกิจกรรมขายภาคกลางตะวันออกนะครับคุณตรีภพปาวีนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนะครับให้กับรองชนะเลิศอันดับสองครับที่สามครับรถหมายเลขหก
ค่ะ ค่ะ
Yamaha N-Max อยู่ไหนครับเชิญครับ
เรียนเชิญเลยค่ะตรงกลางเลยนะจ๊ะมาตรงนี้เลยค่ะอ่า
คุณตรีภพสวัสดีครับอ่ามอบมอบรางวัลให้กับอันดับสามครับรถหมายเลขหกครับด้านหน้าเลยครับ
<laughs> นี่นะคะ
นี่ครับ
บอกเลยว่ารถของเขาแต่งสวยถูกใจนะคะ
ตากล้องจากหลากหลายนิตยสารหลากหลายเว็บไซต์นะครับทั้ง
อ่ะ
Facebook Instagram Twitter
โอ้โห
ไอ ไฟ Pornhub นะฮะแล้วก็รับชุด gift set จากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ด้วยครับฝากเกี่ยวนิ้วไว้หน่อยครับ
อ่านะคะ
มองกล้องครับผม
มาจากทุกสถาบันมาจากทุกสื่อนะคะอยู่ตรงนี้แล้วนี่อ่ะมองกล้องมองกล้องค่ะมองกล้องค่ะ
อ่า ตากล้อง อ่าถ้าจะเปลี่ยนเลนเปิดไฟเลี้ยวด้วยนะครับตากล้อง
<laughs> อ่าเรียบร้อยยังคะ หมดแล้วนะโอเคขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวครับ
ฮะ
อ่า Pirelli นะครับแจก gift voucher นะครับมูลค่า
อ๋อ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
มา
ครับขอได้เชิญคุณปฏิภาณสิริจำรูญวิทย์ครับคุณกรรมการผู้จัดการบริษัท
ด้านในเลยค่ะด้านในเลย อ่า
คอมโมโตจำกัดครับมอบ gift voucher ส่วนลดมูลค่า สามสิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พร้อมด้วยกระเป๋าเป้จาก Pirelli ด้วยครับ
นี่
โอ้โห
โอ้โห
ใบนี้หลายพันนะครับ
ใบสุดท้ายหรือเปล่าบอลบูนุน
ใบนี้มีใบเดียวในโลกครับตอนนี้
อีกแล้วเหรอ ใบเดียวอีกแล้ว
ได้ใบเดียวใบสุดท้ายในโลกครับหมดแล้วครับเป้ใบนี้
ที่สองกับที่หนึ่งน่าจะมีอีก
ครับ
อ่านะคะ
ขอบคุณแม่ครับขอบคุณ Pirelli ด้วยครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณผู้บริหารจากพีลารี่
นี่อันดับสามนะครับได้ขนาดนี้ N-Max ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวดู N-Max ครับอันดับสองครับ
มาลุ้นกันดีกว่า
รถแข่งรถประกวด
อ่า
อันดับสองได้แก่รถหมายเลข
อันดับสองนะคะได้แก่รถหมายเลขหมายเลขสี่ค่ะ
เอาละครับตอนนี้
อยู่ไหนอยู่ไหน
Yamaha N-Max รถหมายเลขสี่ครับยินดีด้วยครับรองชนะเลิศครับ
มาค่ะ อ๋อ ด้านนี้เลยค่ะ
น้ำตาคอเบ้าเลยครับ
โอ้โหดีใจ
หลอกเมียว่ามามาขี่ meeting เฉยๆ
อ่า
ไม่ได้เข้าประกวด
นั่นแหละ
ขอเรียนเชิญคุณตรีภพปากปาวีครับกรรมการผู้จัดการอาวุโสกิจกรรมขายภาคกลางตะวันออกบริษัท
โอเค
ไทยยามาฮ่ามอเตอร์นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
มอบรางวัลกับรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งครับ พร้อมรับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากทาง Pirelli ครับ
นี่นะคะอันนี้
วันนี้คุณปฏิพันธ์เดินเอ็นร้อยหวายอักเสบแล้วครับเพราะว่าเดินไปเดินมาเลยครับทุกรุ่นครับคุณปฏิพันธ์สิริจำรูญวิทย์ครับกรรมการผู้จัดการ
โอเคค่ะ
บริษัทคอมโมโตจำกัดครับมอบส่วนลด gift voucher ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ่านะคะ วันนี้รางวัลแน่นมากบอกเลยว่าอยู่จนจบงานนะคะ คนที่อยู่นี่ได้แน่นมากรางวัลวันนี้
และกระเป๋าเป้ใบนี้มีใบเดียวในโลกด้วยครับ
อุ้ย ไปเดียวอีกแล้ว
ครับผม
พี่ไม่น่าเชื่อถือแล้วตอนนี้
ยินดีด้วยครับอันนี้ที่สองนะครับ
ยินดีด้วยค่ะที่สองนะคะ โอเคนะคะ
และ Yamaha Nmax
มา
ที่สวยงามที่สุดในภาคตะวันออก
บอกเลยว่าเข้าตาทุกท่านให้คะแนนโหวตท่วมท้น
ท่วมท้น
อ่า
ชนะด้วยคะแนนเอกฉันท์
ถูกต้อง
นะครับ ผู้ชนะเลิศในรุ่นการประกวดรถ Yamaha Nmax Max Series ในงานนี้ได้กับรถเข้าประกวดหมายเลข หมายเลข
หมายเลข
หมายเลขผมก็ทำมือแล้วครับหมายเลขหนึ่งครับผมยินดีด้วยครับ
หมายเลขหนึ่งค่ะ หมายเลขหนึ่งอยู่ไหนคะ โอเคด้านนี้ค่ะ
ขอได้เชิญคุณตีภพปาวีครับผู้จัดการอาวุโสกิจกรรมขายภาคกลางตะวันออกบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ครับมอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในรุ่นนี้ครับน้องพิตตี้ประกบซ้ายขวาเลยลูกนักสื่อมานี่มา
อ่า อา
อ่า นั่น่แหละภาพงามๆลูกชนะเลิศอันดับหนึ่ง
โอ้โห รถของเขานี่ถูกใจนะ ได้คะแนนโหวตเยอะที่สุดนะคะ หมายเลขหนึ่ง
พี่ตากล้องครับปรึกษาได้ครับ ไฟเวทีมันย้อนพี่ไหมมันทำให้หน้าดำไหมได้อยู่ป่ะหรือต้องหลีลงผมจะได้คุยคุยรู้เรื่อง
หลีลงหลีนิดนึง
หลีนิดนึงชาติหลีนิดนึงหลีไฟเวทีลงหน่อย
อ่า
ยินดีด้วยครับและผู้ชนะเลิศอันดับหนึ่งครับรับ gift voucher ส่วนลด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากบริษัทคอมโมโตครับ Pirelli
พิลารีเชิญเลยค่ะ
เรียนเชิญคุณปฏิภาณสิริจำนวนวิทย์ครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับยางเส้นละร้อยพี่ซื้อสามสิบบาทเองนะเนี่ย จริงๆถ้ายางเส้นละหมื่นซื้อ
บอกเลยว่าคุ้มมาก
สามพัน อ่ะ
อ๋อ
โอ้แล้วกระเป๋าเป้ใบเดียวในโลกเฮ้ยรางวัลเป็น
ได้อะไรอ่ะอันนี้คือ
หมอนข้างไม่ใช่
ไม่ใช่
พรมประกวด Pirelli
นี่
มีแค่ที่หนึ่งเท่านั้นที่ได้พรมประกวด Pirelli ครับ
เป็นยังไงล่ะนะคะ
ไปจอดที่ไหนก็จะมีพรมแดงของ Pirelli นี้ปู
เวลาเราจอดรถแล้วก็ปูพรมด้วยนะพี่
ถูกต้องครับปูพรมให้มอไซค์ครับส่วนเมียปูเสือให้นอนครับ
ใช่ค่ะกระเป๋าใบเดียวในโลก
ครับ กระเป๋าที่มีใบเดียวในโลกครับพี่ไอ้สองใบเมื่อกี้ปลอมนะพี่ของพี่แท้คนเดียวทั้งงานพี่
อ่านะคะ
ขอเรียนเชิญอันดับสองอันดับสามครับมาถ่ายรูปรวมครับเร็วครับขอให้ไวครับอันดับสองอันดับสาม
อ่าถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปรวมไปที่ระลึกนะคะ อันดับสองและอันดับสามด้วยนะคะหมายเลขหกและหมายเลขสี่มาเลยค่ะ
อันดับสองอันดับสามครับมาเลยครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้บริหารจากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์ด้วยนะครับคุณตรีภพปาวีนะครับแล้วก็กรรมการผู้จัดการจาก Pirelli ครับถ่ายรูปร่วมกันครับ
เรียนเชิญแล้วหน่อยเลยค่ะอ่า
ยามาฮ่า เอ็นแม็กซ์ ครับ
อันดับสอง อันดับสามอยู่ไหนคะ รถหมายเลขสี่และหมายเลขหก
หมายเลขหมายเลขสี่กลับบ้านไปแล้วครับโอ้
อ่า โอ้
ได้ได้ยางปุ๊บจะไปเปลี่ยนยางเลย โอ้ไวมาก
ข้างหน้าหน่อย ข้างหน้าหน่อยขยับมาข้างหน้าหน่อยค่ะ
เรียนเชิญครับขยับด้านหน้าครับตากล้องครับเซ็ตให้ผมหน่อยผมไม่รู้เลน
ขยับมาข้างหน้าหน่อย แล้วก็เดี๋ยวให้นะคะอย่าเพิ่ง
เพราะว่าพี่
พิตตี้
พี่ตากล้องใส่เลนส์วายมา
อ่า
ไม่ใช่วายธรรมดาเป็นวายอาก้าด้วย
สาวสวยสองคนประกบไหมเนาะถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
พี่ครับขอป้ายขอป้ายตรงๆหน่อยครับพี่
สวยๆ อ่าอ่าสวยๆนั่นแหละค่ะ
ขอป้ายตรงๆหน่อยครับอ่า
โอเค
อ่าขยับมาครับขยับมา แคท อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปแคทเราไม่ถูกกับสองคนนี้
<laughs> เราไม่คุยกับเขา
อ๋อ ยินดีด้วยครับ ขอเสียงปรบมือให้กับรถประกวดในรุ่น Yamaha NMAX
เอ็น ยินดีด้วยนะคะกับผู้โชคดีของเราที่ได้คะแนนโหวตท่วมท้นค่ะ
ขอบพระคุณท่านผู้บริหารด้วยครับผมไม่
ขอบคุณนะคะ
ผมไม่ได้แกล้งตากล้องนะครับ ที่แบบว่าให้ถ่ายอย่างรวดเร็วนะครับ
ค่ะ
มันลงมาแล้ว
มาแล้วค่ะตอนนี้